สวัสดีวันนี้เราอยู่กับผู้สูงดีที่ครับคำหนึ่งสลึงอีกแล้วเนาะจากทางบ้านนนท์ข้อใตเหมืนบ่เจ้านะเจ้าวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกเพิ่อนนอว่าเพิ่นได้คำเพิ่นรู้สึกแนวใดแน่เจ้าสบายดีเจ้าฝั่งแนะนำตัวกันเลยเจ้าซื้อกุ้งเนาะเจา้ามาแต่บ้านนนท์ค้อใตเจ้าเมืองไซตเสียถ่านเจ้ากุ้งนั่นเองเนาะเจ้างินล่าสุดที่ซื้อเลขพันแอปอินซีซูเปอร์นี่เมืดไปประมาณเท่าไหร่เจ้าประมาณสิบสองพันหรือเปล่าหลายเจ้าโอ้ประมาณสิบสองพันเนาะสิบสองพันก็ยังได้รุ่นหับคำหนึ่งสลึงเนาะ แมนแอปอินซีซูเปอร์นี่เขาดีแท้เนาะแจกแท้แน่นอนเลยสำหรับคำหนึ่งเสลึงและเงิน100ล้านหู้จักแอปอินซีซูเปอร์นี่ผ่านสองทางไหนเจ้าทางเฟซบุ๊กเจ้าทางเฟซบุ๊กเซ็นกันเนาะพวกนี้ก็ได้และฝากแนะนำคนทางบ้านแน่นอนว่าแอปอินซีซูเปอร์เานี่มีดีเน,น,นื้อใดใช้สะดวกสบายเนื้อใดใน่เจ้าเจ้าอยากเชิญชวนทุกคนให้ซื้อหวยผ่านแอปอินซีเนาะเจ้านอกจากจะให้ความสะดวกสบายแลย้วเพิ่นยังอันมีส่วนลดให้อีกเนาะ 10%เเจ้าแล้วก็ยังมีสิทธิได้นรุ่นค้าคือคอยอีกเนาะเจ้าและท้ายเดือนนี้เนาะเขาจะมีแจกหนึ่งรอล้านเออหูเราบอแม่นว่าเจ้าแมนแล้วแจกหนึ่งรอยล้านอีกเนาะท้ายเดือนกุมภานนี้ฝากติตตามไว้ได้ฝากติ่ตามแอปอินซีซูเปอร์เอาไว้แจกแท้แน่นอนเนาะเจ้าเข้บใจไเจ้าเข้บใจ